เอาใหม่อีกรอบ สวย ได้เท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่เพื่อนๆ192 บาทนะ เราจะกดรับเงินไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเรากลัวเสีย ตรงนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนเกมค่ายอื่นๆเลย เราต้อง มันจะแบบเล่นต่อไหม เพราะว่าตรงนี้นะคะ เราจะคูณถึง 30 เลยนะ ถ้าเราเล่นแล้วเราชนะ ก็คือเข้าโกอ่ะ ถ้ามันรับทันคือเงินที่เหลือเราสูญเสียไปหมดเลยนะ อ่ะ ไม่เชื่อลองดู แต่ต้องแบบใจเย็นๆนะคุณนะ เราจะเลือกหลอกล่อไปทางไหนดี เอาทางนี้ดีกว่า มา โอเค คูณ 3 แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ SEIKO Freespins อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆนะ วันนี้นะคะไซโกอยู่ที่หน้าเกม เตะจุดโทษนะคะ เดี๋ยวไซโกก็ไม่ได้รู้เรื่อง ฟุตบอลเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยากจะรีวิวให้ดูนะว่า เว็บของไซโกที่จะรีวิวมันมีทุกเกมเลยนะ ที่เพื่อนๆอยากจะลองเล่นดูอะ เกมนี้นะเป็นเกมเตะจุดโทษนะคะ เห็นคนส่วนใหญ่เขาก็ฮิตกันนะก็เลยจะมาลองเล่นดู แต่ไม่รู้นะคะว่าไม่ค่อยแบบ ถนัดเรื่องแบบฟุตบอลสักเท่าไหร่นะ ก็ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ ก็อย่าลืมนะเพื่อนๆนะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของไซโกะที่จะรีวิวให้ดูเนาะ ได้หรือเสียนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนนะ โอเค ขอเลือก ประเทศที่เราจะ เป็นคนเตะนะคะ ก่อนก็แล้วกัน นะ มา เลือกประเทศไหนดีเพื่อน แต่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าธงชาติประเทศไหนวะ ไม่ถนัดเลยวะ อ่ะ เอา เขียวขาวแดงเนี่ย ไป มา วันนี้เอาทุนมา 1,000 บาทนะ วันนี้จะมาลองเล่นสัก 1,000 บาท เบ็ดเนี่ย วิธีปรับเบ็ดนะคะ เนี่ย เบ็ดขั้นต่ำ5 บาท สูงสุดถึง 3,000 เราจะปรับเบ็ดสัก เบ็ด100 เบ็ด100นะคะ เราจะเลือกมุมไหนก็ได้นะเพื่อนนะ โอเค เราขอเลือก มุมนี้แล้วกัน โอ้โหย มันรับไว้ทันนะเพื่อนนะ ขอเลือกมุม นี้ โอ้โห รับทันอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันรับเก่งจังวะ อ่ะ เอาใหม่อีกรอบ สวย ได้เท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่เพื่อนๆ192 บาทนะ เราจะกดรับเงินไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเรากลัวเสีย ตรงนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนเกมค่ายอื่นๆเลย เราต้อง มันจะแบบเล่นต่อไหม เพราะว่าตรงนี้นะคะ เราจะคูณถึง30เลยนะ ถ้าเราเล่นแล้วเราชนะ ก็คือเข้าโกอ่ะ ถ้ามันรับทันคือเงินที่เหลือเราสูญเสียไปหมดเลยนะ อ่ะ ไม่เชื่อลองดู แต่ต้องแบบใจเย็นๆนะคุณนะ เราจะเลือกหลอกล่อไปทางไหนดี เอาทางนี้ดีกว่า มา โอเค คูณ3แล้ว เก็บเงินไว้ก่อนเพื่อน โอ้โห คูณ7 เก็บเงินไว้ก่อน เก็บเงินไว้ก่อน 768 บาท อ่ะ เอาเริ่มจากมุมไหนดีเพื่อน เอามุมนี้ รับทันอีกแล้ว ขอเบ็ด200รับทัน รับทัน รับทัน มันรู้ทันนะ โอ้โห ยิ่งเบ็ดสูงยิ่งแบบ เหนียวขึ้นอ่ะ มา โอ้โห เสียดายเงินว่ะ เอาดิ โอเค โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเพื่อน เล่นง่ายมากนะคะ ใครที่เบื่อสล็อตนะ มาเล่นเกมค่ายนี้ได้เลยนะคะ อยู่ในค่าย Evo Play นะเพื่อนนะ ถ้าใครไม่รู้ก็สอบถามแอดมินได้ เดี๋ยวแอดมินหาให้นะ โอ้โห คือแบบถึงมันจะแบบ เบ็ดมันขั้นต่ำแบบ 5 บาท มันไม่เหมือนสล็อตใช่ป่ะ มันไม่ใช่ขั้นต่ำบาทหนึ่งนะเพื่อนนะ ขอเล่นเบ็ดบาทหนึ่งก่อน ก็อย่าลืมนะเพื่อนนะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซกุด้วยนะ เล่นง่ายสุดๆไปแล้ว โคตรง่ายอ่ะ โอ้โห รับทัน มา หน้ามันนิ่งมากเลยเพื่อน หน้าตัวเนี้ย นิ่งมาก เฮ้ย จะเหลือไหมเนี่ย ได้กำไรแล้วไม่เอา เฮ้ย เย็ดแม่ เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ โอ้โห อีนี่แหมเอาดิ เอากูปะล่ะวัดกับกูปะล่ะ วัดกับกูปะล่ะ เก็บก่อน กูเก็บตังก่อนเดี๋ยวเจอกู ไอ้ยา จะหมดกับมันนี่แหละเพื่อน โอ้โหรับทันตังกูจะหมดแล้วขอปรับเบ็ด75 บาทก่อนก็แล้วกัน อย่างมันอะเอาดิ อย่างมันนี่ อย่างมันนี่ มันจับจุดแล้วมันจับจุดแล้ว อย่างมันเลย เอากูจนหมดเลย เอาดิ เอาดิเพื่อน เหลือ20สุดท้ายแล้วนะคะ มาบนหัวนี่แหละ เอานี้ด้วย โอ้โหหมดเกลี้ยงตับเลยเพื่อนเอ้ย ก็โอเคนะก็ถือว่ามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันคือ เกมนี้นะคะมันไม่ใช่แบบสล็อตแบบหมุนเราต้องดูจังหวะมันด้วยเราดูดิมันชอบไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งบนฝั่งล่างนะคะ ก็มันก็ จะเกลือไหมเหรอมันก็ไม่เกลือนะถ้าเราได้กำไรเราควรพอควรหยุดได้สัก100 200คือหยุดคือได้กำไรแล้วก็ควรถอนออกไปนะอันนี้คือเล่นให้ดูเฉยๆนะไซโกเล่นให้ดูเฉยๆคือไม่ได้โลภนะ ก็ดูจุดจบนะคะถ้าเล่นนานๆไปก็เป็นแบบนี้นะแรกๆมันให้นะคะพอหลังๆมาก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะมี EP 2 ให้ดูก็แล้วกันนะอันนี้คือ EP แรกแล้วกันเนาะมาดูนะคะว่า EP 2เนี่ยมันจะแจก กี่บาทนะเพื่อนๆโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกด้วยกันแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย